ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมามื้อนี้ครับผมก้อย ก้อยขมๆต้มแซ่บมื้อนี้ว่าฝุ่นต้มแซ่บเบิ่ง โอ้มันฮ้อนอยู่ครับกินกับผักรวมกระเทียม หัวหอม พริกคือเก่าแล้วครับแล้วก็บักเนี่ยกันบักหัวเงี้ยวบักบวบบักบวบหัวเงี้ย แล้วก็ผักหอมครับผักหอมครับผม มามาแล้วครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณพ่อพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดรับชมรับเบิงกดติดตาม แอด NuraZabXZab ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆด้วยครับ กระติบของก็ได้ได้เก้าพี่น้อง <laughs> แต่จริงขาไม่ได้คือเก้าครับพี่น้อง เถ่ามาถึงว่าก็จำลูกจำหลานได้จังไง กินข้าวแซ่บนะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินตื่นไปเฮ็ดงานกลับมาก็กินข้าว นี่แหละครับชีวิตประจำวันครับผม มามาครับพี่น้อง เมื่อกับต้มครับ อันนี้ก็ ซื้อมาเสียตู้เย็นไว้ยามอยากกินต้มก็เอาออกมาเฮ็ดครับผม ต้มไว้สำเร็จไปเลยครับเสียช่องฟิตไว้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ครับ ครับพอได้ถ้วยหนึ่งพอดีครับ อืม เขานี่เขาเก่าหรือเขาใหม่เนาะนี่เนาะ โอ้เขาเหนียวโพดเด้พี่น้องเอ้ย นะเราไปทาขั้นต้มผักซะ มาพี่น้องมา โอ้หลายใหญ่ห้าง ยังว่าแห้งหิวพี่น้อง เออนี่ อืม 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 อู้คุยกันครับ ก้อยเหนียวเหนียว ก้อยแห้ง หอมล้ำ อืม โอ้แซ่บต้มแซ่บคือเขาได้ครับ อืม โอ้ขมดีพี่น้องเออวันนี้ครับนี่ไหม อืม ยุงก็อยากกินน้ำ อืม อืมแซ่บๆครับพี่น้อง ต้ม อืมสั่งเตาเลยครับพี่น้อง อืมทำยังครับ อืม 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 ครับพี่น้อง ไปครับมีไงพี่น้องเอ้ย แซ่บ เฮ็ดเอง ซื้อของมาถือใจพี่น้อง อืม อืม กัดหัวหอมซะ อืม งูเหี่ยวกัดใช่ครับผม โอ้หอมแดง เผ็ดดีนะครับ โอ้โล่งดังโล่งเลยครับ อืม อืมหอมครับ อืม คำใหญ่ครับตรวจคำใหญ่เลยครับ อืม อืม เออ น่าก็ออกของง่ายพี่น้องมัน แซ่บหลาย อืม ก่อนเดี๋ยวไปคุยตะกล้องเรื่อง อืม ต้มแซ่บขอทานพี่น้อง โอ้ กินในความปาดเงยความพี่น้องเอ้ย ครับผม อืม ขออนุญาตไปขวยนะกล่องนะครับครับ น่าเป็นยังไง ก็ผมกินน้ำไหลอยู่ ว่าอยู่บ่ไหวบ่ไหวบ่หลงเฮียดังครับ เออต้มแซ่บแน่นอนครับ โอ้ อืม อืมพริกป่ะสุดยอดพี่น้อง อืมบ่ไหวบ่ไหวแล้ว เชื่อดัง จับจับ อืมไม่กินนะ โอ้ฮ้อนฮ้อนแล้วพี่น้องมันฮ้อน เออ เอาละ ส่วนที่เหลือนี่ก็สิผมก็สิได้ไปคุยตะกล้องนะครับผม เพิ่นก็บ่ทันได้กินข้าวกัน อืม อืมจงเป็นกับแก้มน้ำเนี่ยพี่น้อง อืม อืมจะน้ำแบบพี่น้อง จะน้ำลอง เอาละพี่น้องไปพี่น้องเออ มาพาคนนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอว่าเป็นกำลังใจให้ผมหลายๆนะครับทุกๆคลิปครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ